อ่าครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็น Good afternoon, my friend. ครับ ที่นี่ทำไมคนยะลาเขาจะเรียกสะพานปราสาทครับพี่ ครับสะพานแห่งนี้ก็มีเรื่องราวครับพี่ นี่ก็คือสะพานครับ นี่ก็คือเพิ่งสร้างมาใหม่ครับพี่ แต่ก่อนก็จะเป็นสะพานนี้ครับ ที่เห็นอยู่นะครับพี่ ถ้าคนยะลาเขาจะเรียกว่าสะพานปราสาทครับ เออกระตับอาสากระตับอาสาไอ้คนมาลายูเขาจะเรียกกระตับอาสาพี่ แล้วทำไมเขาเรียกกระตับอาสาครับ กระตับนี่แปลว่าสะพานครับพี่อันนี้เพิ่งสร้างมาใหม่ครับ สมัยก่อนก็จะมีสะพานนี้ครับพี่ ครับ นี่ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าสาบครับ นี่ก็จะเข้าตัวเมืองไปในเขตเทศบาลนครยะลาครับพี่ปัจจุบันครับ เมื่อก่อนก็จะมีสะพานนี้ครับพี่ สะพานเล็กๆไว้ข้ามไปข้ามมา ก่อนหน้านั้นก็ก็จะใช้แพแพฝั่งนู้นจะเป็นท่าสาบครับ แล้วก็นี่จะเป็นริมแม่แม่น้ำปัตตานีครับพี่ นี่ก็คือบรรยากาศครับ ก่อนจะเข้าไปสู่ไปในเขตเทศบาลนครยะลาพี่ นี่ก็เป็นอีกสะพานหนึ่ง ที่มีเรื่องราวครับ ของเทศบาลนครยะลาครับ แต่ว่าคนที่นี่เขาจะเรียกสะพานกระตอบอาซาพี่ภาษามลายูเขาเรียกกระตอบอาซาครับ ดูครับสะพานก็ยังอยู่ครับพี่ โอเค see you next time, my friend video นี่จะเข้าสู่ไปในเขตเทศบาลนครยะลาครับพี่ ครับก็อีกอีกหนึ่งสถานที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับสะพานทำไมเขาเรียกสะพานกระตอบอาซาครับพี่ โอเคครับ see you next time, my friend video.